มาแล้วครับโอ้ย เจ้าของรถขับแห้งกว่าลูกน้องอีก เพิ่นขับมันสีจะไดนะครับตั้งแต่สมัยที่ผมเล่นรถ โอ้สะใจเลยครับ เดี๋ยวมาดูลูกน้องขับบ้างครับ 6,600หรือเปล่าคันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับคันนี้ เอา จัดไป จัดอม พวงมาลัย power โอ้เราเตอร์ทั้งสองคันเลย เอา มึงลูกศิษย์กับอาจารย์ดันดินกันนะ โอ้ย โอ้อาจารย์นั่นก็โหดแท้ อันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับคนขับแรงๆนี่บอกเลยว่า สไตล์การขับนี่ขับอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับบอกเลยว่าแรงสุดๆแล้วก็ เมื่อกี้มาดันให้ลูกน้องบอกว่าดันไปแบบนี้ว่างั้น เอาจัดไปโอม6,600นะครับคันนี้ เป็น6,600หรือ5,000เดี๋ยวไปเมืองต่างหมดก็เด้อ สติ๊กเกอร์มันติด610ซื้อนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยเดี๋ยว ไอ้มึงอันนี้กันแป๊บนึง6,600ครับ 6,600ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าที่ไหน มาดู ลูกศิษย์กับอาจารย์ เอา มาแล้วครับโอ้ย จะพ้องรถขับแห้งกว่าลูกน้องอีก เพิ่นขับมันสีจะไดนะครับตั้งแต่สมัยตัวผมเล่นรถ โอ้สะใจเลยครับ เอาชนกันชนกัน <laughs> โอ้ เหยียบได้ไหมลูกน้อง อุ้ยสุดยอด เอาเบิดเบิดเบิด เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ ผ่านหน้าคาราโล8น็อต อันนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อนนะไม่แน่ใจ ถ้าพูดไปถ้าพูดผิดนี่โดนด่าแน่ๆผม อ้าว ปั๊ม HID โต หัวฉีดเตี้ยเสื้อสูบลายครับ6610ตัวเต็ม แต่ว่ากระโปรงหน้าน่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตอยู่ประเทศอะไรไม่รู้นะครับรุ่นนี้ไม่เคยเห็น Ford New 6WD ขับเคลื่อน4 ล้อ โอ้แห้งดีขนาด ลั่นๆเลยครับ โอ้ ฟังเสียงฟังเสียง โอ้ยเหมาเลยเหมาเลย โอ้ แรงจริงๆครับแรงจริงๆคันนี้ เห็นเท่าแก่บอกว่าอยากได้เทอร์โบอยู่ว่างั้นโอ้แต่ซ้ำนี่ก็แห้งเลยยังใส่เทอร์โบอยู่ โอ้เสียงรถแม่ลั่นดีครับ เอามาแล้วครับผมสองเลย โอ้มาเจอของแท้แล้ววันนี้ โคตรเดือด โอ้โห เสียงนี่สนั่นเลย เสียงรั่นสนั่นทุ่งกันเลยทีเดียว เอาโอมอย่าน้อยหน้าเท่าแก่สิดันดัน สุดยอด นี่ครับสไตล์การขับของเพิ่นนี่เพิ่นขับตั้งสี่แต่ใดนะครับ